เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ชมหรือซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่บรรยากาศดีมากๆเลย เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ สภาพใหม่ เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ ติดถนนคอนกรีตเดินทางสะดวก พื้นที่ สอง ไร่เศษเลยนะครับ สอง ไร่กว่า มีที่เหลือปลูกต้นไม้ทำสวนกันได้เยอะบรรยากาศก็ดี พักผ่อนหย่อนใจกันได้สบาย น้ำไฟสะดวกนะครับ ไม่เปี่ยวไม่กันดารใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยวัด แหล่งท่องเที่ยววัดก๋งหรือว่าวัดศรีมงคลนั่นเอง ใกล้เซเว่นใกล้ตลาดสดแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เดินทางไม่ไกล บ้านเพิ่งสร้างเสร็จปี หกเจ็ด นี่เอง เจ้าของแทบไม่ได้อยู่เลยนะครับ ไม่ต่างจากบ้านใหม่เลย เรียกได้ว่าบ้านใหม่เลยก็ได้ครับ เพิ่งสร้างเสร็จปี หกเจ็ด เนี่ยครับ เจ้าของเข้ามาดู บ้าน แทบไม่ได้อยู่เลยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ แปลงนี้อยู่อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยครับ อยู่ใต้คลิป สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ มีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปี่ยว ราคาเปิดมาเพียง สองล้านห้าแสนบาทครับ แต่ตอนนี้ลดราคาพิเศษเหลือเพียง สองล้านสองแสนบาทครับ ลดไป สามแสน เลย ที่ดิน สอง ไร่เศษนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ